กี่เมตร
กินเม็ดอะไรอยู่ สีเม็ดสีอะไรที่หนูกินอ่ะ
สีดำ
อ้าว เม็ดสีดำเขาเรียกว่าไข่มุก
ไข่มุก
หนูกินไข่มุกเหรอ แอบกินไข่มุกอยู่ <laughs> ทำไมทำอย่างนี้ล่ะ หลอดใหญ่มากเลยนะลูก ระวังมันเข้าคอดูดเบาๆ อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อย ไปเอากล่องนมมาไปเดี๋ยวแม่เทกล่องนมลงไปให้ ไป ไปเอากล่องนมตัวเองมา
ไม่เอาหมด
ไม่หมดลูก เอากล่องใหม่ในตู้เย็นมาเลย
ไปไหนอ่ะ
ในตู้เย็นไป เดี๋ยวแม่เทใส่ลงไป ให้ดีไหมคะ
นี่
ไป ไปวิ่งไปหยิบมา
ไม่เอา
เอ้าทำไมไม่หยิบล่ะ ไม่กินแล้วหรอ
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอาหรอก แล้วเล่นอะไรเหรอคะ
เล่นรถไฟ
เล่นรถไฟเล่นรถไฟของใครคะ
ปูนปูน
ของน้า
ของ
น้าแกมเหรอ เล่นได้แล้วนะรถไฟน่ะ
ของเกม
ของแกม เขาชื่อน้าแกม
บ๊ายบาย
บายบายเหรอ